สวัสดีวันที่ 23 กันยายน 2564 ครับ เมื่อวานนี้ข่าวที่ทุกท่านรอคอย สนุกสนานมากนะครับ ราคาหลังจากข่าวออกสะบัดขึ้นไปชนแนวต้าน 1,787 เหรียญ แล้วหลังจากนั้นไม่สามารถยืนแนวต้านได้ครับ เกิดแรงขายทุบทำกำไรมารุนแรงครับ ลงมายืนที่เดิมเลย 1,760 เหรียญนะครับ ดังนั้นในวันนี้คาดการณ์ว่ากรอบ ของการพักตัวในครั้งนี้ ยืนยันว่าทองคำเกิดการพักตัวลงครับ หลังจากไม่ผ่านแนวต้านที่ 1,787 เหรียญ กรอบการพักตัวก็อยู่ที่ 1,750 เป็นแนวรับด้านล่าง ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 1,790 เช่นเดิมครับ เป็นกรอบเดิมครับ ที่ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ในนี้นะครับ รอปัจจัยใหม่ รอข่าวใหม่ที่จะเข้ามาในตลาดต่อไป แนะนำนักลงทุนว่า ครั้งนี้ครับ ให้ลงก็ซื้อ ราคาขึ้นเราก็ขายทำกำไรในกรอบเล่นรอบไปสั้นๆก่อนนะครับ ในช่วงนี้เป็นการพักตัวเพื่อสะสมพลังและรอปัจจัยใหม่ที่จะเข้ามาในตลาดต่อไป ยังไม่มีทิศทางของการเบรกเอาท์ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปเหนือ 1,790 เหรียญหรือการที่จะลงไปต่ำกว่า 1,750 เหรียญ ตอนนี้กรอบใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยครับ ทองไซด์เวย์ 40 เหรียญ อาจจะต้องรอกันในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้คงจะต้องเทรดเล่นรอบกันในกรอบ 40 เหรียญนี้ครับ ขอให้ทุกๆท่านเทรดด้วยความระมัดระวังครับ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง อย่าลืมครับ หากเราจะเข้ามาในสนามการเทรด เราจะต้องมีความรู้ที่เป็นของตัวเองนะครับ เราต้องตกผลึกความรู้ที่เป็นของตัวเองที่จะใช้เป็นอาวุธในการเทรดซื้อขาย ในการทำกำไรในการลงทุน อย่าเข้ามามือเปล่านะครับ สมาชิกทุกท่าน อันตรายในตลาดนี้มีรอบด้าน ใช้วิจารณญาณด้วยตัวท่านเองครับ เงินลงทุนเป็นของท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ